เปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ มือใหม่สามารถเรียนรู้แล้วก็ไปลงทุนแล้วก็ทำกำไรได้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ ผม Bom Sarawut นะครับ จากเพจเทรดออปชั่นปั้นเงิน by บอมนะครับ คลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปสอนเทคนิคที่ผมใช้อยู่ครับ แล้วก็ มือใหม่ สามารถเรียนรู้แล้วก็ สามารถไปลงทุนแล้วก็ทำกำไรได้ใน การเทรดออปชั่นนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ น่าจะรู้จัก การใช้แพลตฟอร์มแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่รู้หรือเพิ่งเคยใช้งาน ครั้งแรกผมมีคลิป ที่สอน ทุกอย่างเลยสำหรับมือใหม่ที่มือใหม่ควรจะรู้นะครับ เกี่ยวกับการเทรดออปชั่น โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคโปรแกรม Paint เมื่อกี้ที่เห็นในรูปนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้หนาไป เป็นนี้สี่เหลี่ยม มีไส้ เอาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท่งสีเขียว แท่งสีเขียวเนี่ย ความหมายของแท่งสีเขียวเนี่ยมันคือ ราคา ตั้งแต่ราคาเปิดไปถึงราคาปิดเนี่ย ปิดบวก เป็นบวกนะครับ ก็คือกราฟวิ่งขึ้น ตรงไหนคือราคาเปิด ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงขอบ สีเขียวเนี่ย ราคาเปิด แล้วตรงนี้เนี่ย คือราคาปิด ครับ ก็คือ สมมติ แท่งที่แล้วเนี่ย มันจบยังไงไม่รู้แหละ และมัน พอนาทีถัดมาเนี่ย มาเปิดตรงนี้ มันมาเปิดปุ๊บ เปิดตรงนี้นะครับ นี่คือราคาเปิด สมมติแท่งนี้คือแท่ง1นาทีนะ ภายใน1นาทีเนี่ย มันจะวิ่ง กราฟมันก็จะวิ่ง ยังไงไม่รู้แหละ ตามแรงซื้อแรงขาย และไอ้ที่เห็นเป็นไส้เนี่ยก็คือมันวิ่งราคามันวิ่งลงมาต่ำสุดตรงนี้ คือราคา ตรงนี้คือราคา ต่ำสุด ของแท่งนี้นะครับ ราคาที่ต่ำที่สุดของแท่งนี้ ส่วนตรงเนี้ย ราคาที่สูงที่สุด ของแท่งนี้ก็คือแท่ง1นาทีเนี่ยภายใน1นาทีเนี่ยมันวิ่งไปตรงนี้ราคาตรงนี้ขึ้นไปสูงสุด ภายใน1นาทีของแท่งเนี้ยมันวิ่งมาต่ำสุดที่ราคานี้ และพอใกล้จะจบ1นาทีเนี่ยมันมาปิดที่ตรงนี้ โอเคนะ เข้าใจนะแท่งสีเขียว ส่วน แท่งสีแดง โอเคแท่งสีแดงเนี่ย ก็เหมือนกลับกันเลย คว่ำหัวลง เปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ สูงสุดตรงนี้ ต่ำสุดตรงนี้ แค่นี้เอง แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแท่งโดจิอันนี้ ก็เกิดบ่อยเหมือนกัน เดี๋ยวให้ผมให้ดูใน กราฟเลยดีกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ ราคา แท่งสีแดงราคาเปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ เห็นมั้ยไหม ปิดตรงนี้ สูงสุดตรงนี้ ต่ำสุดตรงนี้ แท่งสีเขียวพอจบแท่งนี้ปุ๊บมันปิดตรงนี้ใช่ไหมมันเปิดตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ แล้ววิ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปสุดนี่ วิ่งลงมาต่ำสุดนี่แล้วก็มาปิดตรงนี้ ก็ สูงสุดต่ำสุดแล้วก็เปิดแท่งต่อไปไปเรื่อยๆส่วนแท่งโดจินะครับให้ดู อย่างตรงนี้โดจิสีเทาเลย ไอ้แท่งโดจิเนี่ยความหมายมันก็คือ ราคามัน สู้กันแรงขายกับแรงซื้อสู้กัน มันสู้กันมันเบียดกันภายในถึงนาทีเนี่ยมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นมันจะลงก็ไม่ลง แล้วมันก็พอจบ1นาทีปุ๊บมันปิดตรงกลางเรียบๆอย่างนี้เลยนะแท่งนี้ก็เหมือนกัน แท่งนี้ แท่งนี้ หลักๆให้รู้แค่นี้ก่อนส่วนไอ้แท่งแบบเนี้ย ไอ้แบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คืออะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปอื่นๆนะครับ ว่าความหมายมัน คืออะไรมันคือยังไงหรือเพื่อนๆก็ไปหา search ดูใน YouTube หรือ Google อะไรพวกนี้ครับความหมายของแท่งเทียน Price Action อะไรเงี้ยไป search ได้ครับ โอเคถ้ารู้เรื่องแท่งเทียนแล้วต่อไป เรื่อง Trend ก็คือ อย่างแรกนะครับเข้ามาในโปรแกรม ของ IQ OPTION แล้วก็ให้เปิดเป็นแท่งเทียน ผมจะเล่นแท่งเทียนนะครับเล่นที่1นาทีกดไปที่1นาทีนะครับ โอเคอย่างแรกที่ผมจะบอกคือโอเคดูเอานี้ออก เอานี้ออกเลยอ่ะ ตอนแรกจะเป็นหน้าอย่างนี้เลย อ่ะเป็นหน้าอย่างนี้ อย่างแรกก็คือ เส้น เทรน คือการดูเทรนนะครับ เทรนก็คือ เนี่ย ราคามันวิ่งขึ้น มันทำ new high ตลอด new high คืออะไรคือ new high ก็คือ ราคาวิ่งขึ้นมา ย่อลง ทำ ราคาที่สูงกว่าราคาเดิมก็คือสูงราคานี้สูงกว่ายอดนี้อันนี้คือ new high วิ่งมาเรื่อยๆสูงขึ้นอีกอันนี้คือ new high ทำวิ่งขึ้นมา สูงขึ้นอีกอันนี้คือ new high วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา อันนี้คือ new high เข้าใจไหมครับ new high อันนี้คือเขาเรียกว่าเทรนขาขึ้น ถ้าจะให้ชัดเนี่ยให้เพื่อน กดที่ ตรงรูปดินสอนะครับแล้วก็เส้นแนวโน้ม อันนี้คือ ตีเส้นเพื่อให้ดูว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น ถ้า เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นให้ตีที่ล่างเส้น และตีไปให้ถึงแนวนี้ นะครับจะวิ่งตามเทรน วิ่งขึ้นมาแตะเทรนเส้นเทรนปุ๊บขึ้นแตะเทรน แตะเส้นเทรนปุ๊บขึ้นเลยขึ้นเลย เห็นไหมครับเทรนที่เป็นตรงข้ามกันคือเทรนขาลงอ่ะ นี่มันจะไม่ค่อยชัด ชัด นี่พอได้ เทรนขาลง เทรนขาลงก็คือทำ จุดต่ำ ทำจุดต่ำใหม่ คือ new low วิ่งขึ้นมา แล้วก็ต่ำไปอีกเรียกว่าก็เรียกว่า new low อันนี้ก็เป็น new low อีก เป็น new low อีก ลองใช้เส้นตีครับอันถ้าเป็นคิดว่าเป็น เพื่อนๆคิดว่าเป็น เทรนขาลงก็ลองตีให้ตีด้านบนของราคา ครับ เทรนขาลง เข้าใจแล้วนะ เรื่องเทรน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้าน คืออะไร คือแนวที่ราคาวิ่งไปแล้วจะมี เอฟเฟกต์ กับแนวเดี๋ยวลองดู อย่างแนวนี้ นะครับ อันนี้เรียกว่าแนวต้าน คือถ้าตีด้านบนของ ราคาของแท่งเทียนจะเป็นแนวต้าน เห็นไหมครับว่า ราคาวิ่งลง วิ่งขึ้นมา ติดแนวต้าน เด้งลงเลย ขึ้นอีกที อยากจะผ่านแนวนี้ เด้งลงอีก ขึ้นมาอีกเด้งลงอีก มาผ่านตรงนี้ อันนี้คือแนวต้านนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมีคน ราคามันเคยขึ้นตรงนี้แล้วมีคนเทขายแรง มีคนรอขายอยู่ตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยเส้นเนี้ย ราคาเนี้ย พอ ราคาวิ่งขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บมีคนขายปุ๊บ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  ลงมา แสดงว่าถ้าราคาขึ้นไปอีก มีสิทธิ์ที่จะมีคนรอเทขายครับ มีครับ มีสิทธิ์ไหมครับเนี่ย ขึ้นไป หลายรอบจนแบบ จนทะลุอันนี้คือคนไม่อยากขายแล้ว คนคิดว่ามันขึ้นหลายรอบมันน่าจะขึ้นได้อีก อันนี้ก็ ขึ้นทะลุไปแล้วก็ลงมาแตะที่ราคาเดิม แล้วก็ขึ้นไปใหม่ทำนิวไฮใหม่ อันนี้คือแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับ ผมจะ ตรงนี้ก็ได้ มันไม่ชัดตรงนี้ดีกว่า แนวรับอย่างตรงนี้ ก็คือกลับกัน มีคนเคยซื้อตรงจุดนี้ ซื้อขึ้นไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงมาซื้ออีก ลงมาจุดนี้ซื้ออีกซื้ออีก แปลว่าราคามันวิ่งมาตรงนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปอีก นะครับมีสิทธิ์นะครับ แต่มันมีสิทธิ์ที่ทะลุได้ไหมมีครับตรงนี้ครับ คือ ราคานี้คือ โดนทดสอบมาหลายรอบมาก คนก็อยากจะขายต่ำกว่าราคานี้ ก็มีบางคนที่อยากจะซื้อราคาตรงนี้ก็ซื้อขึ้นไปจนถึงจุดนี้ไม่มีคนอยากซื้อตรงนี้แล้ว ราคาเลยทะลุลงมาครับ ก็ นี่คือประมาณแนวรับแนวต้าน คือแนวต้านก็จะตีตรงราคาที่ต่ำ ตรงด้านล่างของแท่งเทียน อย่างนี้นะ อีกอย่างหนึ่งคือ sideway sideway เป็นไง sideway ผมหา sideway คือราคามันวิ่งไปด้านข้าง ราคาวิ่งเนี่ยกรอบดีกว่า คือมันไม่ขึ้นมันไม่ลงมันอยู่ในกรอบ นี่ไงครับ เนี่ย นี่ดีกว่า เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบ ปึ๊บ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  sideway ไปด้านข้าง นี่ที่ผมจะใช้ก็จะมี indicator indicator นะครับเหมือนอีกหนึ่งตัวคือ RSI indicator คืออะไรครับ ก็คือ ตัวชี้วัด ที่ มาช่วยเราแบบ มาช่วยบอกว่าตรงนี้เราจะซื้อขึ้นดีไหมจะซื้อลงดีไหมเป็นสัญญาณบอก ว่าเราควรซื้อขึ้นหรือซื้อลงดี ตั้งค่าให้มัน ชัดๆ โอเค ให้เส้นเป็นชัดๆนะ ตัวที่ผมใช้คือ RSI นะครับ RSI นี่ มันคือ ตัวชี้วัดที่ไว้วัดความแกว่งของราคานะครับ คือราคาซื้อมากเกินไปควรที่จะกลับตัวลง ซื้อ ขายมากเกินไปควรที่จะกลับตัวขึ้น Overbought ก็คือการซื้อมากเกินไปคือเหนือเส้นเขียวอยู่ตรงข้างล่างนะครับ เหนือเส้นเขียว ขายมากเกินไปคือต่ำกว่าเส้นแดง Oversold Oversold Bought ที่มาจากคำว่า buy น่าจะเป็นช่อง 3แล้วก็ sold ที่มาจากคำว่า sell คือ sell มากเกินไปแล้วควรที่กลับตัวขึ้น อย่างตรงนี้ครับเห็นไหม กลับ ขึ้นมากเกินไปแล้วกลับลง ขึ้นมากเกินไปแล้วอันนี้กลับกว่าจะกลับนานหน่อย นี่ขึ้นแตะเส้นกลับ ลงมากเกินไปขึ้นไป อันนี้คือ เทคนิคที่ผมใช้ครับ ผมก็เรียนรู้จากใน YouTube ที่คนที่อยู่ในวงการนี้เขาเทรดมาผมก็จำแล้วก็ มาปรับใช้ให้ตรงกับจริตหรือตรงกับ ที่ผมถนัด ส่วนใหญ่ผมจะใช้แต่แนวรับแนวต้านนะเส้นเทรนผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ลองดูกันครับ แนวรับแนวต้าน อย่างเงี้ยครับ ผมจะขอใช้เป็นเงิน demo ก่อนนะครับเพื่อจะได้ทดลองอะไรให้เพื่อนๆดู ก็เพื่อลดความเสี่ยงในเงินของพอร์ตในพอร์ตผมด้วยนะ อย่างตรงนี้เราก็เส้นแนวรับแนวต้าน แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม คนถึงซื้อขึ้น อันนี้มันทะลุไปแล้วก็ไม่เล่นครับ อันนี้มันทะลุ ถ้ามันวิ่งมาแนวแบบเนี้ยแล้วมันมีการดีดกลับไป วิ่งมาดีดกลับอีก แท่งต่อไป ถ้าวิ่งลงมาแต่แนวผมจะซื้อเลยนะครับแต่อันนี้มันวิ่งแบบปุ๊บมาไม่ดีดกลับไม่อะไรเลยอันนี้ผมจะไม่เล่นเลยนะ ไม่มีออเดอร์ที่จะเข้าให้ดูเลยนะครับ สมมตินี่เป็นแนวที่เรากำลังจะเล่นครับสมมติราคาวิ่งมาถึงแท่งนี้แหละมาถึงแท่งนี้แหละถึงแท่งนี้ เราเจอแนวเราตีไว้ พอราคามาเปิดแท่งนี้ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรไม่รู้แหละพอมาถึงตรงนี้ ราคามันขึ้นกลับไปไปปิด เหนือเส้นนี้ ปิดเหนือเส้นที่เราตีไว้ แท่งต่อมานะครับแท่งเนี้ย ลงมาผมลงมาแตะแนวปุ๊บ ผมจะกดเลย ลงมาปุ๊บผมกดเลย สมมุตินะครับถ้าแท่งเนี้ยมันลงมาแตะ ผมจะกด นี่คือเทคนิคที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้เลยแหละ และเป็นเทคนิคที่ผมทำกำไรได้นะครับ แตะแล้วนะครับจะดิดปิดไหมปิดใต้แนวไหม ราคามันนิ่งๆนะครับถ้านิ่งๆอย่างนี้ไม่มี การเอฟเฟกต์อะไรของราคาผมก็ไม่เล่นนะครับ มันนิ่งไป แนวยาก แนวสำหรับเทคนิคผมนะ จะคาดการณ์ว่ามันจะลง โอเคแค่นี้ผม โอเคนะครับ มัน overbought แล้วนะครับแล้วก็มันไปแตะแนวถึงอันนี้มันยังไม่ได้ไปแตะแนวนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็รอมานานแล้วก็เลย แท่งนี้มันเป็น แท่งที่ผมมั่นใจนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเทคนิคนี้มาถ้าแท่งเป็นรูปแบบเนี้ย มีโอกาสที่จะชนะได้ครับ ชนะแล้วนะครับได้เงินแล้ว เป็นแบบนี้ได้เงินแล้วนะครับ เนี่ยครับ แท่ง อยู่เราตีแนวไว้ก่อนนะครับตีแนวตรงเนี้ย ตีแนวตรงประมาณแท่งไส้เทียน ผมตีประมาณแท่งไส้เทียนแล้วก็ ให้มันไปแตะแนว ได้เงินแล้วนะครับ ก็เป็นไปตามเทคนิคนะครับก็ ขึ้นไปแตะแล้วก็แท่งต่อมา คือแท่งนี้นะครับแท่งนี้ มันขึ้นไปให้ ขึ้นไปแตะแนว แล้วกดเลย อันนี้ผมใจร้อนไปนิดนึงนะครับก็ ยังไม่ทันจะแตะผมก็เลยกด แต่ก็ เป็นตามเทคนิคนะครับทุกอย่าง ทั้งแนว แล้วก็ overbought เส้น RSI overbought ตรงนี้ กว่าจะได้รอนานเลย ฮะ ก็เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ ยังไม่แนะนำให้ ลองเงินจริง ใครที่มือใหม่แบบใหม่กิ๊บเลยอ่ะ เพิ่งรู้จักวันนี้วันแรก 2-3 วัน ให้ฝึกเงิน demo ไปก่อนนะครับลองฝึกเทคนิคกันก่อน นะครับลองฝึกตีแนวตีเส้นดูแนวรับแนวต้าน ศึกษาเรื่อง price action นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาถามกันได้นะครับในเพจของผมครับ Trade Option ปั้นเงิน by Bom นะฮะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube Bom Sarawut แล้วก็เพจ Trade Option ปั้นเงิน by Bom นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ